สติหน่อยเวอร์เทคเวอร์เทคสติ
นวดไปเลยนวดไปเลยนวดไปเลยมึงไหวน
วดไปปูนวดไปปูนวดไปเลย
ตายเมื่อศพมันออกมาเมื่อศพมันออกมาเมื่อศพมันออกมาเฮียแกกระจอกควยไรนี่เฮียอะไรมือกูเฮียเฮียมันโดควยเฮียแกกระจอกควย
ดิวแอนดิวแอนดิว
ใครอยู่ใกล้ๆมาเลย
ล่วงล่วงล่วงมาหน่อยมาหน่อยมามามาซ่อมซ่อมพี่ซ่อมพี่ซ่อม
ไอ้มึงต้องมาที่ซ่อมมึงต้องมาที่ซ่อมแล้วมึงต้องมาแล้วมึงต้องมาแล้วมึงต้องมาแล้ว
มัน
เกิดง่ายเว้ยทีเนี้ยมึงถีบประมาณร้อยครั้งจะมันตัวมันจะยืนนิ่งให้มึงสักสิบครั้งอะทีเนี้ย
แจ๋ว
พยายามพยายามเอาออกเอาออกเยอะ
พี่ผมขอไปดูตรงที่โพหินได้ไหม
เออพี่
ลองเรือไปดูแลบหน่อยได้ป่ะกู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 รู้ว่ามันน่าจะอยู่แลบว่ะ
ช่วยกันดูใครที่เอาตัวรอดได้ลองช่วยกันดูดิ
ประมูลอ่ะ
กูไปดูให้แลบ
กูดูกูดูให้ลองไปดูดิ
จะถึงแลบแล้ว
ใกล้ๆเลยเนี่ย
ๆอย่าลืมนะที่นี่เวลาชุบตัวมันตัวมันก้มตลอดนะมันไม่เด้งขึ้นมาให้นะพยายามเอาออกไว้ด้านค่าตายแล้ว
ต้องใช้ดวงนะพี่เนาะ
กูเจอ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 ไฮเวย์ซ้าย
พี่โลมอยู่ไหน
ไฮเวย์ซ้ายไฮเวย์ซ้ายน้อง
ไฮเวย์ซ้าย
ใต้ทหารก่อนปั๊มอ่ะ
ยังไงโดนหน่วยสืบกู
เอาไง
โอเค
อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนมาครบกันยังอ่ะครบมาครบยัง
พูดกันในวอลทุกคนไหมฟังคน
เลยเลยที่งานร้านมันนิดนึง
ใครใครรู้บอก
ใครใครบอกหน่อยบอกหน่อย
เลยที่งานร้านมานิดนึง
กูมากู
เอ้ยเอาไปช่วยลมเลยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนพูดเลย
ปั๊มปั๊มซ้ายปั๊มซ้ายปั๊มซ้ายค่ายทหาร
แอบปั๊ม
ซ้าย
ใจเย็นไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
ไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
อย่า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 รีบเกิน
มาทางไหนไปทางไหนดี
โพเหมืองมาทางโพเหมือง
โพเหมืองมาโพเหมือง
โพเหมือง
เฮ้ยกูบอกว่าไม่ต้องรีบไง
ทำไมอ่ะเกิน
เย็น
ต่อ
โพเหมืองพี่โรมเป็นไงบ้างพี่โรม
โพเหมืองน้อง
ทางเบลบน
ลากลากมาลากมาลากมา
อยู่อยู่อยู่หลังคุกอยู่พี่โลมาเลย
ใช่อยู่หลังคุกอยู่หลังคุก
พี่มันไม่ตามนะแต่อยู่ฝั่งซ้าย
โอเคงั้นมึงออกมาก่อนก็ได้ทางนั้นน่ะ
ขับกลับมาก่อนขับมากลับมา
ขับตามหลังไปก็ได้ไม่ต้องรีบแซง
อย่าอย่าหลุดแถวนะอย่าหลุดแถวนะ
อย่ารีบอย่ารีบเพื่อนไม่เพื่อนยังไม่ได้ตายใจเย็น
ตัวเจอกันหนึ่งตัว
ไม่ได้ยินเสียงใครเลยว่ะ
พี่โลม
มันอยู่ข้างหลังไอ้ไอ้ข้างหลังน้องไอ้เหี้ย
มึงไปจอดจอดตรงสะพานทางเข้าค่ายทหารไหมไปจอด
ตาม
ได้ยินพูดพูดต่อกันหน่อย
อยากให้พูดต่อหน่อย
ต้องต้องให้พี่ลมนำไว้เพราะพี่ลมรู้ต้องให้พี่ลมนำ
มันไม่ตามอยู่ฝั่งซ้าย
ไม่ตาม
ไม่มีใครได้ยินเสียงลมเลย
ไปทางงัดร้านอ่ะ
ไปทางงัดร้าน
งัดละ
เอาง่ายๆมันอยู่โซนค่ายทหารอ่ะ
อ๋อ
ปั๊มเลยปั๊มเลย
ปั๊ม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 เต็มเลย
เลย
ปั๊มค่ายทหารปั๊มค่ายทหารพี่ปั๊มค่ายทหาร
ใจเย็นใจเย็นอย่าตัวเฮ้ยอย่าอย่าสติแตกดิ
อะไรนะเร็วอะไรนะ
เฮ้ยมึงจะรัวทำไมโดนไล่
ไอ้เหี้ยมึงสติแตกที่รายการ
ตีนี้มึงเป็นอะไรกันอ่ะ
ใครไม่ได้อยู่มึงไม่ต้องพูดเลยเนี่ยโดนไล่กันเยอะ
มาก
จะรีบไปไหน
ค่ายทหาร
ได้ยินเสียงบางคนนะได้ยินเสียงกอได้ยินเสียงเขือ
จอดจอดโซนก่อนไหมเนี่ยตรงที่เราบวกกับดีเอ็มเฮเนี่ยจอดโซนก่อน
ใช่ใช่ใช่ร้าน
นี่ไงอยู่ด้านหน้า
เออ
อยู่อยู่เออ
ที่
เราใส่กับ ดี เอ็ม เอช
เอาอย่างงี้มารวมมารวมกันที่ไฟดีเมต
มาแค่มาคนเดียว
อ่ะมึงมารวมก่อนมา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  รอมารอรอเพื่อนรอเพื่อนใครยังไม่มา
ด้านหลังก่อนใจเย็น
มึงบัฟไปเลยนะเว้ยไหนๆมึงก็อยากบัฟแล้วมึงมาลงที่ตรงนี้เลยแต่อย่าหลุดนะ
หลุดจะหลุด
มาหมดยัง
มาครบยัง
ครบยังยังไม่มา
ไปไป
อะไรรู้อะไรรู้
เอาดิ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 
ไปดิไปดิเอาเลยเอาเลยมามาแล้วเอาเลย
ไปเดไปเดไปเด
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเจอ
เออใจเย็น
เยอะเยอะเยอะ
อย่าบัมจนรถพังนะทุกคนอ่ะ
อย่าบัม
ที่นะเต็มที่นะ
เฮ้ยมาซ่อมรถอยู่มาซ่อมรถอยู่เฮ้ยมึงวองควยอะไรเหี้ยแกกินหนังควยเหี้ยแกกินหนังเหี้ยแกกระจอกควยเหี้ยไปที่อะไรมึงควยไอ้เหี้ยแกกระจอกควยไอ้เหี้ยแกกระจอกควยไอ้เหี้ยกระจอกควย
กลับมากลับมากลับมา
มาก่อนเฮ้ยกลับมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตกสะพานกลับมาก่อนเดี๋ยวตกสะพาน
เทล่าเขียว
มามามา
สะพานเทล่าเขียวเฮ้ย
ลงกลางวงเลยกลางวงเลย
เขียว
เทล่าเขียวเฮ้ยเทล่าเขียว
เขียว
เทล่าเขียวไปลงเทล่าเขียวเขียวเทล่าเขียว
โซนโซนเราดีกว่าเยอะเลย
แล้วแล้ว
ลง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 
เข้าลงการสะพานเข้าลงการสะพาน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลงลง
เฮ้ยใครใครชนน่ะเบาเบา
ใส่หน้ากากใส่หน้ากากพี่บอลพี่บอลหน้ากาก
ปืนนวดเราปืนนวดไป
ไม่ไอ้บัสบัสรอรอรอ
ไม่เดินมาไม่เดินมาปืนนวดไปปืน
มึงสติมึงไหวมึงสติมึงสติอย่าเอ๋ออย่าเอ๋อ
ปืนนวดเยอะเลย
สติหน่อยเวอร์เทคเวอร์เทคสติ
นวดไปเลยนวดไปเลยนวดไปเลยมึงไหวน
วดไปปืนนวดไปปืนนวดไปเยอะ
เวอร์เทคสติเวอร์เทคสติเออเทคอยู่ไหนเอ้ยมานี่มานี่เอาเลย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 เหี้ยไก่กินหนังเหี้ยไก่กระจอกควยเล่นตรงกลางเอ็มดีเล่นตรงกลาง บอลส่งมันมา ตายตายเมื่อส่งมันมาทิ้งเมื่อส่งมันมาทิ้งเมื่อส่งไปเยี่ยกันกินน้ำมาทิ้งเมื่อส่งไปกินน้ำมาทิ้งเมื่อส่งมันมา ไอ้ศพมันมาเอาศพมันมาเอาศพมันมาเอาศพมันมาไอ้กูจะชมกูชมกูเอาศพมันมาไอ้เหี้ยเอาศพมันมา
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
อย่าเอ๋ออย่าเอ๋ออย่าช็อตอย่าช็อตตั้งสติตั้งสติเพื่อนตั้งสติมีเพื่อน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 เอ็มดี
เอ็มดีเอออย่าเอออย่าเออตั้งสติ เอ็มดีเอออย่าตั้งสติเอาเพื่อนเอาศพมันออกเอาศพมันออก เอาศพมันออกเอาศพมันออกเอาศพมันออก
มาอุ้มขึ้นรถกูมาอุ้มขึ้นรถกูมา
ไปเลยเล่นไปเลย
ไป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 
อุ้มขึ้นรถมา
เพื่อนมาก่อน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 
ล้มกูล้มนะกูล้มนะเพื่อนกูล้มนะ
โอ้ยเหี้ย
กูยิงให้กูยิงเหี้ยอะไรมึงเฮ้ยในไฟ
ฮัลโหลมึงเอาศพมันมาเอาศพมันมาเอาศพไปเยี่ยกันกินนังมามึงเอาศพไปกินนังมามึงเอาศพไปกินนังมามึงเอาเพื่อนมึงเอามันออกมามึงเอามันออกมา ทำเหี้ยอะไรควยอะไรมึงเอามันออกมา
เด้งดีเด้งดี
เอาแล้วเป็นบนควยเลยล่ะ
เด้งดี
ตายเมื่อศพมันออกมาเมื่อศพมันออกมาเมื่อศพมันออกมาเหี้ยแกกระจอกควยไรนี่เหี้ยอะไรมือคุยเหี้ยมันโดควยเหี้ยแกกระจอกควย
ไอ้ใจกา
ไอ้เหี้ยแกกากไอ้เหี้ยแกกาก แกงกากไอ้ควยไอ้เหี้ยมึงเอามันออกมาอย่าชนกูมึงอย่าชนกู บี เอ็ม บี เอ็ม พี่สายฟ้าเอามันออกมาเอามันมาฮัลโหลกูโดนชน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  กูโดนชนกูโดนชน
ใครว่าขึ้นมาตรงกลางใคร
ขึ้นมาพี่โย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 อย่าชนผมพี่โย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 ผมจะเอาศพออกพี่โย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 ผมจะเอาศพออกอาจจะเอาศพออกต่อไอ้ฮัลโหลบีเอ็มบีเอ็มบีเอ็มดูหน่อย
ขึ้นมาดิขึ้นมา
ผมโดนยิงผมโดนยิง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
กันหน่อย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 ผมจะเอาศพออก
ขึ้นมาขึ้นมา
ไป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 เอามันไปทิ้งไกลๆไป
คุยไอ้สัตว์
ควยยี่แกงกระจอกควยยี่แรงหนึ่งควยยี่อะไรยี่มโน
โบตกแล้วโบตก
เอาไปเอามันไปทิ้งไกลๆเอามันไปทิ้งไกล
ไปไปแล้วโบตกแล้วโบตกแล้วโบตก
ตรงนี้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 เร็ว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 เฟกเร็วเฟก เฟกเร็ว
ๆขึ้นมาแล้วพี่ไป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 
เฮ้ยใครอะใครใครทิ้งเสร็จแล้วกลับมาไฟด้วย
ไอ้เหี้ยใครทิ้งเสร็จแล้วมึงกลับมาไฟใครทิ้งเสร็จมึงกลับมาไฟ ไอ้เหี้ยแกกระจอกควยกระสมมันมาควยเล่นยังกากเลยเหี้ยไม่มีควยเลยเลยเหี้ยกูคืนแล้ว
ลงไปเฟกลงไป
กูโดนยิงนะกูโดนยิงนะกูไม่ตายนะ
มานี่มึงมาขึ้นมามึงขึ้นมา
เฮ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยมึงมึงหนีไปไหนเหี้ยมึงมึงหนีไปไหนไอ้ควย
เขาไปเล่นไปเขาไปเล่นไป
ตบนี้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 
โจลีขึ้นมาโจลีเอาไฟฟ้าไปเลยฟ้าไปเลยฟ้าไป
เอาสบออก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 
เอาสบอกเอาสบอก
เอาสบออก ควยมึงข้างอะไรควยเอาศพมันออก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 เรากินแล้วเรากินแล้วเรากินแล้วเอาศพมันออก
ใครได้ศพแล้วไปเลย
ควยนึกว่าจะเก่งนี่หว่าไอ้ครวย
เอาศพไปเอาศพออกไปเลยเอาศพออกไปเอาศพออกไป
ไม่เท่าไหร่นี่ว่าควย
อุ้มศพออกตลอดเลย
อะไร เฮ้ยมามาเลยหน่อย
ออกเลยใครมีศพแล้วออกเลยใครมีศพแล้วออกเลย
แต่มันวิ่งหนีมันวิ่งหนี ที่โรงร้านตัวนึงเห็นปะ
ไอ้โดนข้างหลังโดนข้างหลังมาไอ้หลุยร้านร้านร้านปืนหลุยมาร้านปืนหน่อย
เฮ้ยกลับกลับหน่อยกลับหน่อยกลับหน่อยไปช่วยเพื่อนหน่อย
ไอ้หลุยมาร้านปืนหน่อยได้ปะหลุย
ขึ้นมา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 
เอาไอ้เฟกไอ้เฟก
กูอยู่ใกล้กูอยู่ใกล้กูอยู่ใกล้
ไม่ต้องแล้วกลับกลับไปตรง
ไฟคืนยังไฟคืนยังไฟคืนยังฮัลโหลปืนดูหน่อย เคลียร์เคลียร์แล้วออกออกเลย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 
ศพเหลือป้ามีศพเหลือป้า
มีมีมีศพเหลือมีศพเหลือมีศพ
เขียวนี่นี่บัส
อย่านัวอย่านัวอย่านัว ศพตรงไหน
เราเอาศพมันเลยใช่ปะ
มีศพหนึ่งนะตรงนี้ตรงผู้มีศพหนึ่ง บอกเพื่อนในวอลให้หน่อย ตรงนี้มีศพหนึ่งตรงนี้มีศพหนึ่ง
เออ
มันเอามันมามันมา
อุ้มศพมาเร็วๆอุ้มศพมาอุ้มศพเพื่อนมาขวามือ
เร็วเร็วเร็วมามา
ฮัลโหลฮัลโหลโดนโดนฮัลโหลพี่ลีโอพี่ลีโอพี่ลีโอโดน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 มันจะเอาศพเพื่อนออกมันจะเอาศพเพื่อนออก
โชว์รถไปหน่อยโชว์รถไปหน่อยเฟกไปโชว์รถไปหน่อย
เออ
ให้มันขึ้น
ไม่ผมผมห่อไปแล้ว ฮัลโหลเอามาดิเอามาดิสวยสวยสวยกระจอกควยไปเหี้ยไปไหนมึงไอ้ควยเหี้ยแก๊งกระจอกควยจะหนีไปไหนฮะไอ้เหี้ยเศษเดนควยเหี้ยเศษสว่างชั้นต่ำควยไอ้กระจอกควยเหี้ยแก๊งกระจอก
จะให้มันดึงศพทำไม
มึงขึ้นรถมึงขึ้นรถเลยมีศพไปตรงเล่น
ได้หมดป่ะได้หมดป่ะ
ตาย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 
หอมานะหอมานะ
แป๊บอีกแป๊บแป๊บนึงนะใครเอาเทสลาชมพูไป
มันมีศพศพที่เอาไปทิ้งอยู่นะเฮ้ยมันมี
รถมึงรถมึงหายอีกแล้วเหรอ
ว้า
เป็นมัน
ไอ้บัสตรงนั้นหมดยังวะ
ฮอฮอเข้าแล้วนะฮอเข้าแล้วนะฮอเข้าแล้ว
เบนซ์แบ็คเบนซ์
เอดีกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครไปตรงนั้นมันมีนะหลุย
กูนะมากูได้นะ
ฟังกูเงียบเงียบกู
ตรงตรงที่นั่นมันเอาเลยไอ้
เฮ้ยมันลงเลยได้เขียวดิ
เอาไอ้เหี้ยหินเนี่ย
จอยอยู่ไหนจอยมาที่รีสอร์ท
ไหนตรงไหน
ไอ้เหี้ยมันใช่หินไอ้เหี้ยจอนีไอ้จอนีรถกูหรือเปล่าอ่ะนั้นอ่ะ
ใช่รถกู
พี่เขือพี่เขือรถพี่อยู่สะพานพี่รถพี่ล้อ
ตำรวจตามหลังมึงอ่ะ
ไม่ฟังกูก่อนนะฟังกูก่อนฟังกูก่อน
ฟังก่อนฟังก่อนก่อน
ฟังกูฟังกูอย่าปล้นอย่าปล้นเอดีแล้วทิ้งนะมันมันมึงทำอะไรไม่ได้เลยนะมึงจะอยู่กับพี่ประมาณ
ตำรวจมาแล้วนะ
แยกเลยแยกเลย
ไอ้เหี้ยไม่เท่าไหร่นี่ว่าครูรวย นึกว่าจะ ผิดหวังผิดหวังครับผิดหวังผิดหวังเป็นอย่างยิ่ง
เฮ้ยทำไมวอลเราเหลือแค่นี้วะเรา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 ข้ามโคตรเยอะ
มันมันลงไปห่อกันป่ะพี่
มาดีมา
ห่อเลยไหมห่อเลยไหม
ใครใครไม่มีศพ
ไปในวอล
แนบแนบไปเจอคุกแนบสกอตคุก
ไอ้นี่โรงพยาบาลทิ้งทิ้งศพก่อนพี่
ห่อเลย
เสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
เฮ้ยตีได้นะเว้ยกากีดังพาวอ่ะตีได้นะ
บัมอยู่เนี่ยบัมอยู่เนี่ยมันมันมันนั่นเนี่ยมันนั่นเนี่ย
ไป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 ช่วยไปช่วยไปช่วย
ไปที่พาวดิกลับไปพาวดิฮัลโหลกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่พาว
กลุ่มใหญ่มันอยู่ทะเลทรายนะกลุ่มใหญ่มันอยู่โรงพยาบาลทะเลทรายนะ
ใครกินนัง ลงมาในทราย
เจอตรงพาวใช่ไหม
มันหายแล้วพี่
โรงพยาบาลทะเลทรายโรงพยาบาลทะเลทรายได้
ขับรถขับรถมาหน่อย มาดิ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 
กำลังไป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 
ของเราไปนะ
ร้านซ่อมทะเลทราย
ร้านซ่อมทะเลทรายนะตรงร้านซ่อมรถนะโคตรเยอะ
ใช่ จัดมันเยอะมันเยอะมากต้องไป
ไหวไหว
ถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ยใครใครใครแบบอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
ไอ้นี่มาดิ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 
ได้ป่ะเพื่อน
ทิ้งศพมาก่อนได้นะทิ้งศพมาก่อนได้นะ
บอกเอาบอกเอา
เยอะนะมาดิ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 ใครยังไม่มามาดิ
ขับเข้าโรงพยาบาลนะ
คนละคนละคนละคนมาดิ
ลงมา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 ลงนะ
ชมพูดิ
แอนดิวแอนดิวแอนดิว
ใครอยู่ใกล้ๆมาเลย
ชมพูดิ
ล่วงล่วงล่วงมาหน่อยมาหน่อยมามามาซ่อมซ่อมพี่ซ่อมพี่ซ่อม
ไอ้มึงต้องมาดิซ่อมมึงต้องมาดิซ่อมแล้วมึงต้องมาแล้วมึงต้องมาแล้วมึงต้องมาแล้ว
มามาช่วยมาช่วยที่ซ่อมดิมาช่วยที่ซ่อมดิที่ซ่อมทะเลทรายที่ซ่อมทะเลทรายมาด่วนเลยมาด่วนเลยมาด่วนเลยเยอะมากเยอะมาก
ตรงซ่อมตรงซ่อม
ไม่งั้นเพื่อนเราโดนหมดนะรีบมาหน่อยใครมีศพ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ศพเลยนะ
ทิ้งศพได้นะ
เพื่อนมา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 กันกินมาเพื่อนมากันกินมาเพื่อนมาเพื่อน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 ไหวเหี้ยอะไรอ่ะนี่มันเหี้ยอะไร
เหี้ยอะไรสัตว์
เหี้ยอะไร
ไหวไหวมึงไหวมึงไหว
เหี้ยงอไปดิ
แล้วเป็นเหี้ยอะไร
แต่ดีดีดี
ไอสัตว์แล้วเป็นเหี้ยอะไร
คุยเราคุยคุยเราคุยเราคุยเป็นคุยคุยคุยเสี่ยวเหี้ยเหี้ยเสี่ยวเป็นคุยนะยกซดคุณนะเพื่อนชุบไล่กันไปหน่อย
ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อยไป เป็นคุยอะไรไอ้สัตว์เหี้ยทำคุยอะไร
ตรงรถตรงรถตรงกูมาเสียงกูมาชุบดิ
เฮ้ยไอ้ดัง
มาชุบดิมาชุบดิตรงกูตรงกู
เฮ้ยชุบเพื่อนไว้ เฮ้ยฮัลโหลฟังกูเปลี่ยนมีดเดียวเปลี่ยนมีดเดียวเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดไอ้ดังกูเปลี่ยนมีดกูไม่ได้กูไม่ได้กูไม่ได้
ร้องดิร้องดิ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเสียตลอดควาย
แล้วก็ชุบเพื่อนเล่นศพแล้วก็ชุบเพื่อนชุบเพื่อนเยอะ
ไอ้เหี้ยเสียตลอดไอ้เหี้ย
ตลอดไอ้เหี้ยเสียตลอด
เสียตลอด
ไอ้เว้ย
ไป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 เออ
ไอ้เหี้ยเยอะจัดไอ้สัตว์เอ้ยมันเยอะจริงๆเยอะชิบหาย
อย่ามาดิอย่ามาดิ
กูเองกูเองกูเองไอ้เหี้ย
มามานี่ออนนี่ออน
เฟี้ยวเหรอฮะเป็นคุยอะไรมากป่ะสัตว์
ได้พี่ขึ้นมาขึ้นมาไอสัตว์ไอ้เหี้ยฟอร์มเยอะไอสัตว์
เลยประกอบเลยเหี้ยไอ้เหี้ย
เอามาดิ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 ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เอาดิ เอาดิเอาดิ
เหี้ยสามคนพอสามคนพอใครไม่มี
สวยเฟี้ยวเหรอรอเฟี้ยวเหรอเฟี้ยวคุยแล้วหนาฮะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ตัวนึงฝั่งนี้ตัวนึง
ไปตอบอะไร
ไปไหน
หนีแล้ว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 
แกมานี่หลบหลบหลบไปกูไปกูไปไปแล้วถอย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 
ออกเลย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 
ไปไปส่งเผาหน่อยไปส่งเผาหน่อยไปส่งเผาหน่อย
มาพี่ขึ้นมาขึ้นมาพี่
เผาหน่อยเผาหน่อย
มีมีมี
อืมไอ้เหี้ยเยอะชิบหาย